สวัสดีครับเพื่อนๆแม่เมื่อเช้าตื่นมาครับเอานิ้วเขี่ย TikTok ไป TikTok มาครับเจอร้านข้าวแกงร้านหนึ่งครับมันน่าไปลิ้มลองเหลือเกินร้านนี้ชื่อว่าร้านข้าวแกงบุฟเฟ่เจ๊นันสาขาสองอยู่ที่บ้านโป่งราชบุรีเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปที่บ้านโป่งราชบุรีกันครับไปชิมข้าวแกงบุฟเฟ่เจ๊นันสาขาสองดูซิว่าจะอร่อยไหมครับ เรามาถึงกันแล้วครับร้านเจ๊นันข้าวแกงบุฟเฟ่ห้าสิบบาทอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับเยอะ ร้านอาหารเยอะแยะเลยครับเพื่อนๆ โอ้โหดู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  นี่ผักสดก็มีนะครับเพื่อนๆผักสดก็มี มีผักสดแล้วก็มีน้ำพริกหลายอย่างครับมีน้ำพริกกะปินี่อันนี้น้ำพริกกะปิ น้ำพริกเผา นี่น้ำพริกปลาร้าครับเพื่อนๆขนมจีนก็มาครับอือ นี่ นี่อะไรเนี่ยโอ้โหน้ำยาน้ำพริกครับ นี่ เมนูต่อไปครับเพื่อนๆอะไรครับเนี่ยน้ำยา ปลาร้านี่โอ้โหสีสันน่ากินครับ นี่น้ำยากะทินะครับ นู่น ตามติดไปด้วยน้ำยาปูม้าครับโอ้โห นี่ต้มจืดลูกชิ้น มีเกาเหลาลูกชิ้นเนื้อด้วยโอ้โหนี่ อันนี้เป็นก๋วยจั๊บครับ ของหวานก็มีให้ทานครับนี่วันนี้ มีฟักทองมีขนมปังมีของแพงครับ นี่เฉาก๊วยก็มาโอ้โห มาแล้วจานแรกครับกับข้าวแกงบุฟเฟ่เจ๊นันครับนี่คั่วกลิ้งครับเมนูนี้ต้องลองนี่ เมนูเด็กๆก็มีไส้กรอก นี่ทอดมันหัวปีอันนี้แฮม มีเยอะแยะเดี๋ยวจานแรกเอาแค่นี้พอก่อน กับข้าวมันเยอะนี่นี่ยังมีนี่ ต้มจืดต้มจืดเดี๋ยวซัดก่อนเลยคั่วกลิ้งรสชาติดีไหม อื้อหือ ออกเหนียวใต้ชัดๆเลยครับเนี่ย คั่วกลิ้งคั่วกลิ้งคั่วกลิ้งเดี๋ยว อื้อหือใช้ได้ นี่ต้มจืดหน่อยต้มจืดลูกชิ้นมันเนี่ยอื้อหือ มันหวานเค็มๆครับตามสไตล์ต้มจืด มาครับจานที่สองครับบุฟเฟ่กินแต่พอตักทีละน้อยๆครับนี่ นี่ทอดมันปลากาย ทอดมันกุ้งนี่ อันนี้ข้าวผัดแฮม ที่ผัด ผัดอะไร ผัดโป๊ยเซียนแม่เกือบลืมมามาชิมก่อนเลยทอดมันเป็นไงบ้าง เพื่อนๆดูทอดมัน เยี่ยม เนื้อทอดมัน เหนียว กำลังดี สุดยอด ดูทอดมันกุ้งหน่อย ทอดมันกุ้ง ที่เรากินทอดมันหัวปีแล้ว เมนูนี้ทอดมันกุ้งทอดมาร้อนๆไม่มีทำค้าง ตบด้วยข้าวผัดแฮมหน่อย อร่อยทุกเมนูเลยเพื่อนๆเมนูที่สามเมนูที่สามครับ ขนมจีนน้ำยาปู อร่อยทุกอย่างจริงๆเพื่อนๆขนมจีนน้ำยาปู เนี่ย กินที่เพชรบุรีเนี่ยก็ต้องมีทอดมันแก้มด้วย อร่อย คุ้มค่าห้าสิบบาท โอ้ยจับดู ไส้เป็นไส้ดูไส้เป็นไส้ เต้าหู้ก็มี สุดยอดจริงๆนี่กินให้ดู กลมกล่อมกลมกล่อม ตบตูดด้วยของหวานนี่เฉาก๊วยกับคองแคงครับ นี่ใส่น้ำกะทิหอมๆมาเพื่อนๆชิมรสชาติหน่อย ชิมรสชาติหน่อยอื หอมหอม หอมหวานกำลังดีกินกับเฉาก๊วยดิ อืม โอ้โห สุดยอด ร้านข้าวแกงบุฟเฟ่เจ๊นันบ้านโป่งราชบุรีบอกเพื่อนๆเลยว่าอร่อยคุ้มค่ากับเงินห้าสิบบาท เมนูข้าวแกงก็มีเป็น สิบยี่สิบ เมนูครับเพื่อนๆแล้วนี่ที่สำคัญนะพอหมดเติมหมดเติมหมดเติมนี่ที่สำคัญนะครับโอ้โหมีก๋วยเตี๋ยวให้ทานด้วยบางวันเป็นข้าวขาหมูครับขนมหวานก็มีให้กินใครที่มีโอกาสแวะเวียนมาแถวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ หิวหิวก็แวะมาที่ ร้านข้าวแกงบุฟเฟ่เจ๊นันนะครับสาขาสองนะอยู่แถวสามแยกกระจับบอกตรงๆครับคุ้มอร่อยสุดๆคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับเจอเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ